สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งาน Inspire Form ของ Altair เพื่อวิเคราะห์งาน Sheet Metal Forming Simulation ในตัวอย่างนี้เป็นการขึ้นรูปแบบ Single Action Draw ก็คือในส่วนของ Blank Holder จะอยู่ในส่วนของชุดแม่พิมพ์ตัวล่าง เราลองมาดูขั้นตอนต่างๆ ในการ Setup Model ว่ามี step หนึ่ง สอง สาม อย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราทำการเปิดตัวซอฟต์แวร์ Inspire Form ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทำการ Import Geometry ทั้งในส่วนที่เป็น blank นะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น die face เข้ามานะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็จะไปในส่วนของ Tool Ribbon ของ Tryout Tryout Module นะครับ เราจะเริ่ม set up จากในส่วนของ blank นะครับ คลิกเลือก blank ในโมเดลนะครับ คลิกอีกทีเพื่อ confirm นะครับหลังจากนั้นเราสามารถกำหนดค่าความหนาของแผ่น blank นะครับใน macro dialog box ตรงนี้นะครับ และอีกส่วนนี้ก็คือในส่วนของ material นะครับ เราสามารถเลือกจาก material library นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะมีตัว material ตาม standard ต่างๆ ค่อนข้างหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็น SAE ของ JSC นะครับของทางฝั่งยุโรปและฝั่งอเมริกาแล้วของทางญี่ปุ่นนะครับโอเคเราก็สามารถ search หาตัว material จากโค้ดที่เราต้องการได้ เช่น JSC นะผมจะเลือกกรณีนี้ผมเลือกเป็น JSC สองเจ็ดศูนย์ ดี นะครับคลิก assign close นะครับตอนนี้เราก็ได้แผ่น blank ที่มีความหนา ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ material ก็คือ JSC สองเจ็ดศูนย์ ดี นะครับ คลิก apply ทีนะครับโอเคถ้าเราต้องการเปลี่ยน rolling direction ของตัวแผ่น blank นะครับ ก็ double click ไปที่ตัวลูกศรตัวนี้นะเราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนทิศทางของแผ่น blank grain size ของมันได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราไปที่ step ถัดไปนะครับ ในส่วนของ constraint ต่างๆ ผมจะข้ามไปนะครับ เพราะในโมเดลนี้ไม่มีในส่วนของ symmetry และ constraint นะครับ มาในส่วนของ operation นะครับ ก็คือ state ของการ forming ต่างๆนะครับ อันนี้ผมจะทำการ add operation นะครับ ก็เราสามารถ add ในส่วนของ operation ที่เป็น gravity crash form single double action flange trim หรือ spring back ก็ได้นะครับโอเคในโมเดลนี้ผมจะทำการ add ในส่วนของ single action draw นะครับ มันจะมีตัวชุดไอคอนของตัว single action draw ปรากฏขึ้นมานะครับ นี้เราก็คลิกเข้าไปที่ตรงกลางนะครับ ก็คือในส่วนของ configure tool set นะครับ มันก็จะมี tool set เอ่อ component ของตัว single action draw องค์ประกอบทั้งหมดนะครับก็มีอยู่ สาม ส่วนก็คือ top die bottom die แล้วก็ bottom binder นะครับ เริ่มจากในส่วนของ Top Die คลิกเข้าไปนะครับ มันก็ให้เราเลือกบอกว่าตัวตัวไหนก็คือ Top Die นะครับ คลิกเข้าไป อันนี้เราจะใช้คำสั่งในการ assign ก็คือกำหนดไปเลยนะครับว่า part นี้คือตัว Top Die โอเค หลังจากนั้นเราสามารถเซตค่าพารามิเตอร์ของตัว Top Die ได้ ไม่ว่าจะเป็นค่า stroke นะครับ ค่า friction หรือค่า velocity ของตัว Top Die tool speed ของเขานะครับ โอเค เสร็จแล้วก็คลิก apply เพื่อ confirm ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของ bottom die นะครับ เนื่องจากเราจะเห็นว่าในที่นี้เราไม่ได้ import ตัว bottom die เข้ามา ผมจะใช้วิธีการ offset จากตัวผิวของ top die นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็คลิกเลือกนะครับ part ในส่วนของ top die นะครับเราก็ใช้คำสั่ง offset นะครับ คลิก create นะครับ โดยปกตินะครับค่า default ก็คือมันจะ offset ลงเอ่อลงไปออกไปนะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของค่าความหนาแผ่น blank นะครับโอเค บางครั้งนะครับเราก็จะเห็นว่ามันก็จะ offset ได้ไม่สมบูรณ์นะครับ จะอาจจะมีบาง surface หายไป ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวจะเราสามารถมาแก้ไขทีหลังได้นะครับ ตอนนี้ก็คลิก accept ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือระยะความระยะ offset นะครับ ศูนย์จุดเก้าหก ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของความหนาแผ่น blank นะครับ เราสามารถเปลี่ยนค่านี้ได้ คลิก accept อีกทีนะครับ เราก็สามารถเซตค่า tool parameter ของตัว bottom die ในที่นี้ก็คือค่า friction ได้นะครับเสร็จแล้วคลิก apply อีกครั้งหนึ่งโอเค อันนี้เราได้มีแผ่น blank top die bottom die นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอเข้าไปเช็คในส่วนของ bottom die ก่อนนะครับ มาที่ตรงที่ component list ในในของ single single action นะครับ มันจะมีชุดคำสั่งด้านหลังสามารถ isolate หรือ show all ได้นะครับ อันนี้ผม isolate เฉพาะในส่วนของ bottom die นะครับ แล้วก็กลับไปที่เมนู ribbon ของ geometry นะครับ ในในในส่วนโซนของ modify นะครับ ผมใช้คำสั่ง patch นะครับ เพื่อเช็คหา free edge ในโมเดลนะครับ โดยปกติแล้ว free edge มันจะมีได้ที่ขอบด้านนอกของตัวโมเดลเท่านั้นนะครับ ในกรณีนี้มัน detect เจอ สอง free edge นะครับ ก็คือแสดงว่าหนึ่งในนั้นก็คือ gap ในโมเดลนะครับ เราคลิกเครื่องหมายลูกศรไปทางด้านขวา มันก็จะซูมเข้าไปในส่วนของ free edge ที่มีอยู่ในโมเดลนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ขอบที่มันไฮไลท์ขึ้นมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นคลิก confirm นะครับ เรียบร้อย เราก็ได้ bottom die รวมกับ surface บางส่วนของตัว bottom binder นะครับ อันนี้นะครับกลับมาในส่วนของ tryout เอ่อ ribbon นะครับ แล้วก็ไปที่ operation นะครับ bottom binder นะครับ อันนี้นะครับ bottom binder surface บางส่วนนะครับ มันจะติดอยู่กับในส่วนของ bottom die นะครับ เราจะทำการตัดในส่วนของ surface ที่เป็น bottom binder ออกมาจาก bottom die นะครับ อันนี้เข้าไปนะเปลี่ยนตัว selection จาก part เป็น surface นะครับ แล้วก็ทำการคลิกครอบเลือกส่วนที่เป็นผิวของตัว binder นะครับ โอเค อาจจะใช้ลากเป็นกล่องสี่เหลี่ยมครอบบริเวณที่เป็น surface ที่เราต้องการนะครับ เราต้องการคลิกซ้ายนะครับในขณะที่ cursor มีขึ้นเครื่องหมายบวกนะครับโอเคเช็คดูอีกทีว่าเลือกได้ครอบคลุมหรือเปล่าโอเค ตรงนี้นะครับคำสั่งผมจะใช้ option ของการ partition ก็คือตัดแยกออกมาเลย คลิก create นะครับโอเค หลังจากที่มันตัดแยกออกมาจากตัว bottom die นะครับ มันจะทำการจัดตำแหน่งของตัว tool นะครับ แล้วก็ขึ้น dialog box นะครับสำหรับใส่ค่า cushion force นะครับ หรือว่าในส่วนของตัว binder force นะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ อันนี้ผมจะกำหนดให้เป็น สิบ ตัน หรือว่าประมาณเท่ากับ สิบ อี สี่ นะครับ สิบคูณสิบกำลังสี่นะครับ ค่า friction ก็เป็นค่า default ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า คลิก apply นะครับ นี้เราลองเปิด tool ทั้งหมดนะครับ ขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับ โอเคหรือว่ากดปุ่ม A นะครับ เพื่อ show all show part ทั้งหมดที่มีอยู่ในโมเดลนะครับ สังเกตได้ว่าตัว tool ทุกตัวจะถูกจัดตำแหน่งโดยอัตโนมัตินะครับ ให้มันเคลื่อนเข้าไปชิดนะครับตามทิศทางแกน Z ทิศทาง draw direction นะครับ เข้าไปชิดกับตัวแผ่น blank นะครับ โอเค แต่เราถ้าเรามองจากมุมด้านข้างนะครับ เราจะเห็นจุดหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ ในส่วนของ bottom bot bot bottom die นะครับ หรือตัวหัว punch เนี่ย มันจะวิ่งเลยในส่วนของ binder ขึ้นมานะครับ ซึ่งในหลักการดีไซน์แม่พิมพ์ process บางส่วนนะครับ เราไม่ต้องการให้ตัวแผ่น blank นี้สัมผัสกับหัว punch ก่อนที่จะตัว Binder นะครับจะหนีบจับ ตัวแผ่น blank ได้สมบูรณ์แบบก่อน นะครับนี้ผมก็จะทำการ เปลี่ยนตำแหน่ง ขยับตัว binder ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับให้มันลอยอยู่ เหนือหัว punch นะครับ ในการจัดตำแหน่งนะครับเราก็ไปที่ในส่วนของ Operation ของ Single Action นะครับด้านซ้ายซ้ายบนนะครับ มันจะมี ในส่วนของ Edit Tool นะครับ เราสามารถที่จะ ดู ในส่วนของตำแหน่งของ Tool ทั้งในกรณีที่เป็น Opening Die หรือว่า Close Die นะครับ โอเค กลับไปที่ Opening Die นะครับ Die เปิดนะครับ ค่า default เราคือเซตให้มันเป็นค่า auto นะครับก็คือมันจะจัดตำแหน่งโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือจะเลื่อนเข้าไปชิดกับในส่วนของ แผ่น blank ให้ได้มากที่สุด นะครับ ในกรณีนี้ผมจะ เปลี่ยนเป็นโหมดของ manual นะครับ เราก็คลิกเลือกในส่วนของ binder นะครับนี้คือระยะ stroke ของ binder นะครับ เราสามารถเซตระยะ stroke นะครับ ผมเพิ่มให้เป็น ห้าสิบ มิล นะครับ คลิก apply โอเค แล้วก็เปลี่ยนกลับเป็นโหมด auto อีกครั้งนะเพื่อทำการ จัดตำแหน่งของ ในส่วนของ upper die top die แล้วก็ในส่วนของแผ่น blank นะครับ คลิก position นะครับ โอเค ออกมาจาก คำสั่ง ในส่วนของ set position นะครับ นี้เราก็พร้อมนะครับที่จะทำการ สั่งให้มันทำการคำนวณ นะครับ ไปที่ในส่วนของ run analysis นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อของ job นี้นะครับ เราเลือกขนาด mesh size นะครับ เราเลือกเป็น coarse medium fine custom หรือว่า adaptive ก็ได้ นะครับ อันนี้ผมลองเลือกเป็นในส่วนของ fine นะครับ ก็คือ ขนาด element size อยู่ที่ประมาณ สองมิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นคลิก run ได้เลย นะครับ ในส่วนของ Inspire Form ก็จะทำการสร้าง mesh นะครับ แล้วก็ทำการ set up process parameter ต่างๆ เข้าไปในโมเดล แล้วก็ส่งให้ solver Radioss ทำการคำนวณ นะครับ หลังจาก ส่ง run แล้วเนี่ย เราจะเห็นตัว run status window ปรากฏขึ้นมา อันนี้มันก็จะโชว์ให้เห็นว่าตรง status ตอนนี้อยู่ที่จุดไหนแล้วนะครับ โอเคเราเห็นแท่งสีเขียวนะบอก progress ของตัว analysis เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการคำนวณแล้วนะครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์นะครับเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวที่ run status window นะครับหรือว่าเป็นรูปธงสีเขียว นะครับเราสามารถดับเบิลคลิกไปที่ได้ทั้ง สองตำแหน่งนี้เลยนะครับ เพื่อเปิด result ของ simulation ขึ้นมาดูนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ครับ โอเค ในที่นี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับ result ต่างๆนะครับในของตัว งานนี้นะครับ ก็ เราสามารถเปิดดูได้ทั้งเป็น thinning นะครับ formability plastic strain นะครับ strain tensor ต่างๆนะครับ รวมถึงพวก contact force หรือว่า skid mark นะครับ displacement equivalent stress นะครับ โอเค อันนี้ผมจะลอง isolate ตัวแผ่น blank ขึ้นมาเพื่อเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น ครับ โอเค เริ่มจากตรง thinning นะครับ ตอนนี้เราจะเห็น ค่า thinning ของตัวชิ้นงานนี้ครับ อยู่บริเวณ ที่เป็นสีโซนสีแดงตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกปุ่ม play เพื่อ play animation นะครับ ดู movement ดูการไหลของตัว material ในใน ในแม่พิมพ์นะครับ รวมถึงดูในส่วนอื่นๆ เช่น formability นะครับ สีแดงก็คือบริเวณที่เกิดการ crack ฉีกขาดนะครับ สีเขียวก็คือโซนที่เป็น safe zone นะครับ สีน้ำเงินก็คือบริเวณที่เป็น compressive compression zone นะครับ สีชมพูก็คือบริเวณที่เกิดการยับย่นนะครับ หรือว่า เราเรียกว่า wrinkle นะครับ ส่วนสีฟ้านะครับก็คือบริเวณที่มีเป็น loose loose metal นะครับ ก็คือ การยืดตัวของ material ค่อนข้างน้อยอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ครับเราสามารถ play นะครับ ดู step by step นะครับว่า ตัวชิ้นงานของเรานะครับ มันเริ่มฉีกขาดตั้งแต่ที่ step เท่าไหร่นะครับ หลังจากนี้เราก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น process parameter นะครับ blank holder force แม้กระทั่งเปลี่ยนรูปร่างของชิ้นงานของ R บางตัวนะครับเพื่อปรับปรุงแก้ไขการขึ้นรูปนะครับโอเคครับ ทั้งหมดนี้นะก็คือกระบวนการคร่าวๆ ในการที่เราสามารถวิเคราะห์การขึ้นรูปของตัวชิ้นงาน sheet metal forming simulation นะครับ จากแม่พิมพ์ที่เราออกแบบเอาไว้นะว่ามันจะสามารถขึ้นขึ้นรูปแล้วก็มีคุณภาพของ Product เป็นยังไงบ้างนะมีการแตกขาดยับย่นหรือเปล่านะครับโอเค